แนนมาเปิดรายการก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะไปดูเมนูมาของร้านนี้เฮ้ยเจ๋งมากเลยมีคือปกติแล้วถ้าไปร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
แปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ เป็นไง เจ๋งมะ อืม
ก็จะมีแบบถ้าเป็นร้านราเมงก็ราเมง
อืม
ร้าน
ซูชิ
ซูชิก็ซูชิร้านทงคัตสึก็ทงคัตสึไปแบบร้านข้าวหน้าก็ข้าวหน้าไป
อืม
แต่ที่เนี่ยมีครบรวมแบบหลาย
เออ
ๆ อย่างเลย
รวมมาที่นี่เลยเหรอ
ลงไปที่นี่เลย แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้น คุณผู้ชมเด็ดกว่านั้นก็คือว่าที่นี่มีเมนูพิเศษที่ราคาไม่สูงมาก แต่เขาบอกว่าเป็นจานใหญ่เบ้อเริ่ม
อืม
และนอกจากนั้นราคาไม่สูงมากเท่าไหร่
จานใหญ่
เขาบอกว่าอร่อยถูกปากรวมถึงใครที่ทานหมดภายใน สามสิบ นาทีเขาบอกว่าได้เงินรางวัลแต่ไม่รู้เท่าไหร่
ได้ ได้เงินรางวัลด้วยเหรอ
โอ้แต่จะไม่เท่าไหร่ต้องไปถามเขาข้างใน
สำหรับเทปนี้สองสาวนักกิน พาเรามาที่ร้านนาระ ร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ใหม่ ที่รวบรวมอาหารญี่ปุ่นเอาไว้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งถ้าพูดถึงอาหารญี่ปุ่นแล้ว แบ่งได้เป็นหลาย section ทั้ง à la carte บุฟเฟ่ข้าวหน้าต่างๆ ซูชิ ซาซิมิ หรือแม้กระทั่งอาหารจานยักษ์ท้าประลองชิงเงินรางวัล ที่นี่ก็มีมาให้นักกินได้มาวัดพลังกัน ซึ่งนอกจากความหลากหลายของเมนูแล้ว ความอร่อยก็เป็นที่เลื่องลือระบือไกลเช่นกัน เพราะว่าถ้าไม่อร่อย คุณแนนคุณบิวไม่มาแน่นอนครับ เพราะพวกเธอต้องกินเองกันแทบทุกเทปนะฮะ แถมกินเยอะซะด้วย <laughs> เอาเอาเอาก่อนที่จะไปดูหน้าตาของอาหารแบบเต็มๆครับ ไปดูหน้าตาของเจ้าของร้านกันก่อนนะครับ
ตอนนี้ค่ะก็มาอยู่กับแขกรับเชิญแล้วนะคะ เดี๋ยวแบนกับนิวเนี่ยจะสัมภาษณ์แขก <laughs> นิวกับแนน
บิวกับแนน แกล้งแขกอยู่นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบิวสวัสดีครับคุณแน
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คือแขกว่าเป็นคนจำชื่อคนยากแล้วก็แบบไม่เคยแบบว่าสัมภาษณ์แบบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
น
อืม
ใช่
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแบนกับนิวเนี่ยจะมาสัมภาษณ์เป็นคนแรก
อีกแล้ว
ก็คือแกล้งไง แกล้งไง
<laughs> คุณแบนครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็
เฮ้ยนี่ผมเรียกใครนี่ผมเรียกเป็นสองคนไปเลยก็ได้นะ
เรียกเป็นอะไรคะ
คุณแบน
แบนไง
แบน เออแขกเล่นด้วย
พอแล้ว
อย่าโทษเรานะ
พอแล้ว
อ่ะเอาอย่างนี้ร้านนี้ค่ะร้านนาราคือว่าบรรยากาศสบายๆอยากจะให้แบบคุยกันสบายๆน่ารักเพราะว่าพอมาปุ๊บแขกก็ถามตลอดว่าเอาน้ำไหมเอาอาหารชุดไหนจะเอา à la carte หรือจะเอาบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบชิลๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืมสบายสบาย
สบายๆดีกว่า คิดว่าเอาทั้งหมดก็คือทั้ง
เอา
ได้
บุฟเฟ่ทั้ง
ทั้งหมด
à la carte แล้วก็ทั้งอาหารเมนูพิเศษด้วยเพราะ
ได้เลย
เพราะเรากินได้ทั้งหมด
เราสองคน กินได้ทั้งหมดนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะคอยดู
อ่ะร้านนาระมีอะไรบ้างดีกว่าอธิบายเราฟังก่อนว่ามันความเป็นมายังไงมีอาหารประเภทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับเอ่อก่อนหน้าที่จะเปิดนาระเนี่ย เอ่อผมก็ได้ไปพยายามที่จะเปิดร้านที่ที่นิวยอร์กอะนะเพราะผมเรียนโทที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นร้านอาหารไทยเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมันได้รับความนิยมมากเท่าที่ผมรู้มานี่เป็นอันดับหนึ่งของอเมริกาเลยนะ
อ่าฮะ โอ้
อืม
อ่ามากกว่าอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอีกเพราะว่าสมมติว่าเราไปอยู่ที่อเมริกาถ้าเราเข้าร้านอาหารเกาหลีเราเจอคนเกาหลีถ้าเราเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นเราจะเจอคนญี่ปุ่นกิน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
แต่
ถ้าเราเข้าร้านอาหารไทยเราเจอฝรั่งกินครับเต็มเลยผมก็เลยเอ้ยอยากเปิดร้านอาหารที่นู่นมากเลยเพราะ
อืม
อ่าฮะ
ว่าเงินดีด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วได้ลองว่า
ยังครับมันยากมากเลยแต่เดี๋ยวก็ถ้าทำที่นี่แล้วรวยเนี่ยผมก็คงจะไปเปิดที่นู่นเหมือนกันละครับ
โอ
อ๋อหมายถึงว่า
แต่ยังไม่
้
ค่าค่าที่ค่าภาษีของเขาแพงใช่ไหมถูกไหม
รวยครับ โอ้เยอะใช่ครับค่าที่ก็แพงเดือนหนึ่งนี่ล้านหนึ่งนี่ไม่อยู่อะครับ
โอ
ค่าที่อะไรอย่างเงี้
เฉพาะ
้
ยเฉพาะค่าที่ครับใช่ไม่อยู่ยากมาก
ค่าที่เหรอคะ อืมเพราะฉะนั้นเป็นความฝันไปก่อนตรงนั้น
ค่ะ
อ่าเป็นความฝันไว้ก่อน
คราวนี้มาถึง location ที่นี่ที่นี่คือ
ตึกยูไนเต็ด
สีลม
สีลม
ใช่
ครับผมใช่
เขาบอกว่าค่าที
โหค่าที่แพงมาก
่
ใครบอกอะแพงจริงครับ
จริงก็มันมัน
ถ้าเจ้าของเจ้าของตึกดูนี่ลดให้ผมหน่อยก็ได้นะ
อ้าวแอบบอกด้วย
ไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วล่ะ
โอเคก็คือราคาสูงอยู่ location สูงเพราะฉะนั้น่
ใช
อาหารที่เราคิดว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นอาจจะต้องเป็นอาหารญี่ปุ่นระดับราคาพรีเมียมไหม
อืม
อืมที่นี่ไม่นะ ที่นี่ราคาถ้าเทียบกับปริมาณนะครับคือผมไม่รู้ว่าเราสมมติว่าเราเราเป็นรายการใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยเราแบบเฮ้ย
อ่า อ่า
อืม
เอามาออกรายการแล้วจะเยอะๆสวยๆไม่ใช่
ค่ะ
อ่า
เพราะด้วยคนที่มากินเขาก็จะรู้เฮ้ยร้านเราเนี่ยให้เยอะมากเลยผมว่าคุ้มค่ามากนะครับ
อ๋อ ให้เยอะวัตถุดิบดี
อ่าวัตถุดิบดีแล้วก็ให้เยอะด้วย
อืม
อันนี้คือจุดเด่น
แล้วก็ราคาไม่แพงใช่ถูกต้องครับ
กลยุทธ์การตลาดที่นี่ก็เจ๋งดีคุณผู้ชมคือว่าก็คนพุ่งตรงนั้นเราเราไม่เคยจับธุรกิจอาหารมาก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ
ไม่เคยครับไม่เคย
เพราะฉะนั้นพอมาจับธุรกิจอาหารเราเริ่มจากมีเชฟมาก่อนปุ๊บเอ่อเริ่มจากเราใช้เรียบร้อยแล้วคราวนี้มาเรื่องกลยุทธ์การตลาด
อืม ครับ อื
อันนี้เห็นบอกว่าวิธีการคือตอนแรกไม่ได้มีไอเมนูพิเศษที่โด่งดังของที่นี่ยังยังไม่มี
ม ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเป็นเป็นอาหารทั่วไป
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยก็จะเป็นอาหารทั่วไปราคาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฮะ
อ่า
แล้วไอเดียมาจากไหนอะไอที่แบบแข่งกินอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเนี่ย บอกได้ไหมบอกได้เนอะมันจะมาจากนักชิมท่านหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ
อืม
อ่าเป็นนักชิมที่มีค่อนข้างจะมีชื่อในเมืองไทยเขาชอบไปกินที่นู่นที่นี่แล้วเขามากินที่ร้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ถามหา
ค่ะ
เราก็เอ้ยเรายังไม่มีอ่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะมีบ้างเออมีเมนูท้าชิมใหญ่ๆไหมเพราะว่า
อ๋อถามหาว่า
อืม
ถ้าเป็นร้านที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะที่ญี่ปุ่นเขาจะมีใช่ไหมตามโตเกียวชินจูกุอะไรเงี้ยเวลาเขาไปกินตาม
อืม กินหมดกิน
ยักยักษ์
รายการ
ฟรี
แล้วก็ได้
อ่าใช่ชามแบบใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเงี้ย
รางวัลอืม
อ่าฮะ
เราก็เลยคิดว่าเออเราก็น่าจะมีเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันให้ลูกค้าเขาได้ร่วมสนุกกันด้วยถ้าเขา
อืม
อ่าฮะ
กินหมดเขาก็ได้เงินไปกินไม่หมดเราก็ก็ไม่มีเราก็ได้ของเราอะไรเงี้ยครับสนุกดีเป็นการร่วมสนุกกัน
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่ากินกินหมดไม่ใช่แค่กินฟรีได้เงินด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่าไม่ใช่แค่นั้นใช่ได้เงินด้วยครับ
อุ้ย
จริงเหรอ
ใช่ได้เงินด้วย
เอาแล้วแนน
อ๋อคือเอาอย่างนี้
อาจจะลองเลยก็ได้นะครับ
อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะราคาของราคาของเอ่ออาหารจานพิเศษจานนี้เนี่ยคือเราเป็นคนจ่าย
<laughs> ใช่ครับ
แต่ถ้าแนนกินหมดแนนก็ไม่ต้องจ่ายด้วยเหรอคะ
เออแต่ก่อนใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรอบหน้าเนี่ยเราจะให้จ่ายก่อนเพราะว่ามีลูกค้าบางคนมั่นใจมากว่าตัวเองกินหมดแน่นอน
อืม อ่าฮะ
ไม่มีตังค์ครับ
อ๋อ
ลูกค้าไม่มีตังค์แล้วแบบว่าเราก็ลำบากใจเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าไป
ไปเวลลี่ไปเออ
ไปกดดันเขาเขาก็ลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราก็เลยจะเพิ่มรางวัลขึ้นมา
อ๋อ
อ่า
อ๋อแต่จ่ายก่อนล่วงหน้า
แต่จ่ายก่อนล่วงหน้าแต่เพิ่มรางวัลขึ้นมาอีกเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราเราเอ่อ
อืม
เอ่อให้เวลาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าถ้าถ้ากินไม่หมดก็ไม่ต้องจ่ายเอ้ยกินหมดก็ไม่ต้องจ่ายเราก็จะได้พันหนึ่งแต่นี้เราก็เอ่อเป็นเจ็ดเก้าเก้าเหมือนเดิมแต่ถ้ากินหมดเราให้พันห้าอ่าอันนี้
อืม
อ๋อ
เพิ่มขึ้นมาเป็นรางวัลเพิ่มขึ้นมา
อ๋อถ้าใครกินหมดก็ได้เงินเพิ่ม
มีกำหนดเวลาไหมคะ
ใช่ได้เงินด้วย สามสิบนาทีครับผม
สามสิบนาที
จานใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะ
ใช่ ได้เลย
นะคะเดี๋ยวเรามาทานอาหารจานจานนี้ก่อนมันวันนี้แหละเออมันน่าจะประมาณนี้แหละจับน่าจะถูกเนาะแต่ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวกินจนหมดเรียบร้อยแล้วนอกจาก
อืมอืมครับครับประมาณนั้นแหละครับ
อืม
นั้นเห็นว่าจะแถมให้พวกเราด้วยแถมเป็น อาราคาร์ทของที่นี่ด้วย
ใช่แน่นอน
และอะไรบุฟเฟ่ก็ดัง
อ่ามาทั้งที ใช่
เราเอาหมดเลย
ดังแน่นอนเอาหมดเลยได้ได้กินให้หมดนะครับ
เฮ้ยเราเรามากินแล้วเราเรา
แต่แต่ไม่ต้องจ่ายก่อนเหมือนกัน
แล้วเราได้รางวัลด้วยเหรอ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ได้รางวัลมา
ก็เดี๋ยวเรากินหมดเราก็ได้เราก็ได้เงินรางวัลด้วย
แต่เขาต้องเป็นคนเดียวใช่ไหมหนึ่ง
แน่นอนคนเดียว
ต้องต้องหนึ่งคน
อ่ะผมต่อให้สองคนเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอคะ
กล้าปะอ่าสองคนสองคน
โอ้ย
นี่น่ากินข้าวเหนียวหมูเลยไม่ใช่
สบายแล้ว <laughs>
นี่ค่ะ double ทงคัตสึสองคนเมนูท้าประลองของร้าน
อืม
ใช่แล้ว
นะละประจำ
ค่ะ
ครับผม
เดือน
มกราคมครับ
มกราคมนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ย
ในแต่ละเดือนนี่มันเหมือนกันไหมคะ
อ๋อเราจะเปลี่ยนทุกๆสองถึงสามเดือนนะครับผมทีนี้ที่เราใช่ที่เราเคยมีมาเรามีมาเกือบสิบเมนูแล้วครับ
ไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นไม่มีความน่าเบื่ออย่างแน่นอนค่ะ
โอ้แน่นอนไม่เบื่อแน่นอน
คือตอนนี้แนนพูดตรงว่าเราสองคนเนี่ยได้แค่นี้จริงๆนะ
อ้าวแล้วผมอุตส่าห์ทำออกมาอีกอ่า
แล้วเป็นยังไงล่ะแขกเขาทำมาให้จริง
แล้วคุณผู้ชมแบบแขกน่ารักมากคือเราอ่ะก็คิดว่าจะทำแบบ
<laughs>
ๆเออ
เล็กๆแบบประมาณนึงแบบกุ๊บกิ๊บ
ชุดใหญ่ไงก็เราบอกว่าเรากินเก่ง
ก็ชุดใหญ่มาอีกชุดหนึ่ง
ใช
เออไม่
่
ก็
ประมาณตนกันไง
ไม่ประมาณตนเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะถือว่าคุณผู้ชมจะได้ดูด้วยว่าที่นี่มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างแต่
ค่ะ อืม
ใช่ขอบคุณครับ
ว่าจริงๆแล้วที่นี่แยก section หลายอย่างที่บอกไว้คือมีบุฟเฟ่
ใช่ครับ
บุฟเฟ่มีอะไรบ้างคะ
บุฟเฟ่ต์อุ้ยมีเยอะครับมีร้อยกว่าเมนูมีทุกอย่างเลยมีตั้งแต่ซูชิซาชิมิเอ่อแกงกะหรี่ข้าวดงบุรินะครับโรลเอ่อซุกี้มีหมดเลยครับอยาก
โห
ซึ่งเป็นบุฟเฟ่
กินอะไรในอาหารญี่ปุ่นนี่มีหมดเลยใช่
ว้าวราคา
อืม
มีหมดเลย
ก็แตกต่างกันไป
ใช่เอ่อราคาเดียวครับห้าร้อยแปดสิบห้าบาท
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อยแปด
ต่อ
ห้าร้อย
สิบห้าบ
ท่านเน็ต
แปดสิบห้ากิ
าท
แล้ว
นกินได้ทั้งหมดที่พูดมาเหรอคะ
ใช่มีตัวนี้ด้วยนะมีตัวนี้ด้วย
อุ้ยคุ้มค่าคุ้มราคามาก
อ๋อ เนี่ยจะจะแทบจะมีทุกอย่างนี้เลยครับบุฟเฟ่ต์
โอ
อ๋อต่อห้นึ่งท่าน
นะครับสั่งได้ไม่อั้นใช่
ห้าแปดห้าเวลา
ถ้าปลาดิบปลาดิบก็แบบว่าอืม
เวลา
เวลาสองชั่วโมงครึ่งครับกินกันจนแบบว่า
เกิดอ่ะ
อิ่มไป
ข้าวแกงกะหรี่เนี่ยคือปกติแล้วไปร้านก็คือแกงกะหรี่ก็
สามมื้อแน่นอน
จะมีซูชิ
ร้านหนึ่งนี่ก็ร้านหนึ่งอันนี้
ใช
อืมแค่
่นี่ก็
คือครบทุกอย่าง
นั้น
มีทุกอย่างเลยใช่ครับ
ที่นี่นะละนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเป็นราคาเป็นจานจานจานไปความน่าสนใจ
ค่ะ
ใช่
ก็ความอร่อยความสด
แน่นอนคุ้มด้วย
คุ้มด้วยนะคะ
คุ้มด้วย
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดใครที่อยากมาท้าประลองนะคะ ความสามารถด้านการทานจุของตัวเองเนี่ย
กิน อืม
ขอบอกเลยว่าเดือนนี้มกราคมน่าจะต่อเนื่องกุมภาพันธ์ด้วยเนาะ
ค่ะ
แน่นอนครับใช่ครับ
double ทงคัตสึความอร่อยคืออะไร
อ่ามีอีกมีอีกเมนูหนึ่งด้วยแต่
อร่อยมาก
อะไรคะ
เรายังปิดไว้ก่อนอ่า
เอาไปไว้ก่อน
อุ๊ย
เดี๋ยวเรามาดูที่ร้านดูนะครับ
เอาให้เลือกระหว่างเอาเอาอะไรดี
ว่าจะเป็นยังไงใช่ เพราะว่าเราจะมีตัวเลือกให้เสมอไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บคุณก็ต้องมากินอย่างนี้เกิดเราไม่ชอบทำไงใช่ไหมฮะเราก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งให้ให้
อ๋อ อืม
ยังไงก็ชอบแหละความอร่อยเป็นไงพี่บิว
เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อยมากอร่อยจริงๆ
อร่อยจริงจัง
อืมขอบคุณครับ
อร่อยจริง
ปลาไก่แบบ
ชอบอะไร
ชอบชอบปลา
แนนชอบไก่อันเนี้ยค่ะ ไก่ทอด แล้วก็
และ
อ๋อ
น้ำจิ้มเขาอร่อยหมด
ข้าวนุ่มมากนั่งกินข้าวเล่นอ่ะจนโปรดิวเซอร์บอกว่าหยุดได้
<laughs>
พอแล้ว
แล้วพอกิน
พอเถอะเพราะว่ามันยังไงก็
คือแบบกิน
ดูดีนะครับถ้า
ไม่หมด
เออจะกิน
ลูกค้าบุฟเฟ่ต์กินแต่ข้าวนี่เราก็ชอบมากเลยบัตรล้นให้บัตรล้นด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่ข้าวมันนุ่มแล้วบิวก็กินแบบว่าจิ้ม
อืม
อร่อยเพลินจนโดนโดนดุไปแล้วหนึ่งรอบ
เออถือ ถือว่าโอเคสำหรับเมนู double ทงคัตสึนะคะอ่ะใครสนใจอยากจะมาค่ะราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเลย ติด
ค่ะ
ใช่
กับ บี ที เอส อะไรนะมีศาลาแดงไหม
สารแดง
สารแดงใช่ครับ
ศาลาแดงนะคะ ตึกชื่อยูไนเต็ด
เซ็นเตอร์
เซ็นเตอร์นะคะ
ครับผมใช่ครับ
ชั้นสาม
เออ
ครับ
พบกับร้านนาระ ติดกับร้านคิงคองโฆษณาเขาทำไม ก็อยู่ติดกันไงก็อยู่ติดกัน
<laughs>
ติดกับไอสตูดิโอด้วยครับผมช่วยเขาด้วย
ติดกับร้านคิง นะคะติดกันติดกันโอเค
อ๋อ
<laughs> อันเนี่ย
นะคะ มาง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
ค่ะ
มาลองทานดูใครที่อยากจะทานบุฟเฟ่ก็ทาน ใครอยากจะมาลองท้าประลองมีเงินรางวัลให้ด้วย
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็ลองกันได้นะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับอาหารแล้วก็ความน่ารักด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คะวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณบิวคุณแม่สวัสดีค
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
รับ
อ่ะ
ก็ในส่วนของรายการนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดในหน้า เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แปลกใหม่ใหญ่ดังนะคะ มีเรื่องราวอะไรดีๆ ร้านอะไรเด่นๆ ก็บอกให้เราสองคนไปไปกิน
อืม
ไปท้ามาให้คุณผู้ชมดูว่าเราทำได้ไหมสุดท้ายก็ทำไม่ได้
อืม อืม นะคะ เราเรามาเปลี่ยนรายการปีห้าเจ็ดนี่เป็นรายการกินแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยก็จริงเหรอ เราดูไซส์ดูไซส์เราจะขยับก็
มา เพราะเราเราเริ่มกินมาตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้หยุดเลยเนาะ นี่ปีนี้อ้วนขึ้นนะนี่ฉันว่าตัวเองอ้วนขึ้นเนาะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปด้วยภาพเราสองคน
อืม กิน
กิน นะคะ สวัสดีค่ะ
近所でも評判の娘、そんな彼女の悩み事は愛するあの人の浮気上。私というものがありながら家に帰って気やしない。だけど仕事は頑張らなきゃ。ハサミを片手に一生懸命。肌の形見の最後ハサミ。溶けば溶くほどよく切れる。今日も街はいつもの通り、青鮮やかで平和な日常。踊りであの人見かけた。隣。